สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้เรามาติดตายางจ้ะ วันนี้เรามาเปลี่ยนพันยางเป็นพันยางอ่าตอนนี้นะคะอ่าเป็นต้นของสองห้าหนึ่งนะคะ ทุกคน อันนี้เห็นไหม อันเนี้ย จากต้นเนี่ยจ้ะ ของสองห้าหนึ่งนะคะ ต้นเนี้ยก็คือพันยางที่เป็นสองห้าหนึ่งเราจะมาเปลี่ยนเป็น RRIT สามเก้าศูนย์สี่จ้า เปลี่ยนยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ แล้วเราก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนจาก สองห้าหนึ่ง เป็น RRIT สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปนะคะ ก็เรามาดูกันเลยจ้ะว่าเราจะเปลี่ยนพันสองห้าหนึ่งเป็น RRIT สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็ต้องมี อุปกรณ์ทุกอย่างของการติดตาอยู่แล้วนะคะ เราก็มีกิ่งตาของ RIT สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ คือเรากำลังจะเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าเนื้อที่ของการที่เราทำแม่พันธุ์มันน้อยนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เลยจ้า อ่า อันนี้เป็นต้นของ สองห้าหนึ่ง นะคะ อันนี้ดูลักษณะใบของ สองห้าหนึ่ง เนาะ นี่คือ สองห้าหนึ่ง นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น RIT สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ เราก็จะเปลี่ยนติดตาแบบธรรมดาเลยนะคะ แต่เราก็จะติดตรงนี้เลย ลำต้นของ สองห้าหนึ่ง นะคะ แล้วพอเป็นตาที่เราติด เป็นพึบนะคะ ก็คือได้แล้วได้กำหนดแล้ว สี่สิบห้า วันขึ้นนะคะ เราก็จะมาตัดต้นต้นนี้ต้นเดิมนะคะ ให้เหนือตาที่เราติด แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้แขนงเขางอกง่ายนะคะ เพื่อไม่ให้แขนงเขางอกเร็วฝ่าตาที่เราติดนะคะ ก็ประมาณนี้เลยจ้าเดี๋ยวเราไปดู ตอนเสร็จกันเลยดีกว่านะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ติดตาเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราต้องติดตาเนาะให้เปลี่ยนแม่พันธุ์จาก สองห้าหนึ่ง นะคะ ต้นของ สองห้าหนึ่ง เปลี่ยนมันเป็น RIT สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ ก็คือแบบนี้เลย อันนี้ก็คือพันธุ์ RIT สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ เราเอามาติดในต้นของ สองห้าหนึ่ง นะคะ อ่าแล้วนะคะ พอตาเนี่ยได้กำหนดเวลาที่ เขาตัดต้นได้แล้วนะคะ เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ตัดประมาณนี้ให้ตางอกออกมา ทีนี้นะคะ ตาของ RIT สามเก้าศูนย์สี่ ก็จะงอกเป็น ต้นที่ใหญ่แล้วก็เอาไปติดตาได้อีกจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจด้วยการคอมเมนต์ก็ได้นะคะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้จ้ะ ก็จะรู้เรื่องราวของพันยางนะคะต่างๆเยอะแยะเยอะแยะนะคะ มากมายนะคะ อาจจะเป็นความรู้ ที่มีประสบการณ์มาเอง อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้จ้ะ อันนี้ผิดอันนี้ถูกนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยมาด้วยในโอกาสนี้เลยนะคะ ขอบคุณจ้า ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ดูชีมือด้านเลย